เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่ในรายการ x n o e Channel นะครับโอเควันนี้อยู่ในเซิร์ฟ T C H P นะครับทวูครับนี่เองของอะไรนะ 2K m e t i c c e l แล้วน่ะนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีโปรเข้ามาในคลิปก็ต้องขออภัยนะครับโอเคครับวันนี้เราจะมา PP 1 1กับคุณในเซิร์ฟนี้นะฮะโอเคจะเป็นยังไงครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผมโอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับไปเปลี่ยนมุมมองมาครับผมโอเคครับจะเข้าหนึ่งหนึ่งเลยนะครับนี่ปิดชัดว่าอ่าขอคูณคือโอ๊กหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับเราจะไปดูโอ้โหชิวชิวครับถอดชุดเลยโอเคครับจะนับไปทิละลายนะครับโอเคหนึ่งศพแล้วครับผมหนึ่งศพครับ สก,กินนี้ผมวาดเองนะครับรับวาดฟรีครับผมใครสนใจก็ทักมาทางไลน์คุณชายไนตามชื่อนี้ครับตอวนี้ไม่มีตัวใหญ่นะครับอันเนี้ยเนี่ยเนี้ยโอเโอ้ยอ้ยชุดเพชรด้วยไอ้ยะตุ้บๆุ้บอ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 ุ้ยอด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 จิบจิบ น่าไม่เป็นไรครับเรายังไหวสองศพแล้วครับสองศพจะเอาสักสิบห้าศพนะครับวันนี้ EP นี้ดีกว่า EP หน้า20แล้วก็ EP ของ EP 3. สามซักยี่ห้าเราจะเพิ่มไปทีละอ่าจะเพิ่มไปทีละห้าคนนะครับโอเคครับ เราได้สู้กับใครก็รอชมรอดูกันเลยดีกว่าครับผมจะเราได้สู้กับใครหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเราปิดแชทไว้เลยไม่มีใครไอ้นี่เจอละน่าจะเจอไอ้คนนี้นะครับไอ้ A fc อะไรสักอย่างอ๋อใช่แลวครับเราจะให้เขาเปิดก่อนนะครับนี่ครับผมถ้าเกิดใครคิดว่าผมโปผมไม่ได้โปนะครับมุมสองอย่างเดียวเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิด บางคนที่จุต้ผมโปรบางทีผมก็ทดสอบให้แบบโดยใช้มุมหนึ่งสู้นะครับแต่ก็ชนะนะครับผมโอเคคลิปนี้ครับเจอกับใครไม่รู้ครับเี่ครับโอเคโอเคเนยหน้าตีห้าทีตายครับผมโอ้ยถ้าเกิดแมบโหลดช้าก็ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดเสียงเบาหรือว่ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าอ่าอัดอยูหน้าพัดลมเลยทีนี้ตรงนี้โอเคเจอค่ะอืมไอชุดเหล็กเพชรอีกแล้บางทีผมก็แพ้มันบางทีผมก็ชนะมันนั่นแหละไอตัวเนี้ยเอาละ่ะผมจะแพ้มันแล้วเนี่ยออืมไรนะครับแม่นับศพละมะ เราเล่นเอาสนุกเลยดีกว่าโอเคครับเราจะมาเล่นเอาสนุกเลยนะเป็นยังไงก็คอยรับชมต่อไปนะครับแล้วก็คนดูอย่าลืมกดไลค์นะครับผมจะทำอีพีสห้าไลค์ทำอีพีสองนะครับพเพราะว่าผมจะได้เพิ่ห้าคนนะครับ ครั้งนี้ก็น่าจะฆ่าไปสักสี่คนได้ละโอเคครับแล้วก็หาว่าผมโปรอีกเออบางทีก็แพ้บางทีก็ชนะอะไรไม่ได้เรื่องมันเก่งแต่ชุดเลยเนี่ยบางทีก็เก่งฝีมือเหมือนไม่ได้เล่นเองเฮ้ยไม่ตีไม่ได้วะ เป็ด What i t หรือว่าเนกูแลกกวะาลับกินดิเอาแล้วครับเน็ตผมแลกครับโอเคครับจะออกเข้าเกมใหม่นะครับเออหรือว่าจะร้อยเน็ตหายอเออาข้าเกมใหม่โอเคเจอกันครับอ๋อท่านผู้ชมครับที่มันหายไปเมื่อกี้ไม่ใช่เน็ตอะไรครับ เซิร์ฟรลีครับปลีสตาร์ทนะผมแต่ว่าผมปิดแชทไว้เลยไม่เห็นโอเคครับเราจะมาสู้กับสิลาวินถูสศิลาวินสองมาครับมุมสองแบบเราจะลองคอมโบกับเขาหน่อยรอเขาวิ่งนแบบไม่กล้าคอมโบมากจยเขาหาว่าโปโอเคครับไม่เป็นไรถึงเขาหาว่าโปแล้วก็ ตัวแย้งกลับไปได้ว่าเราไม่ได้ปูเพราะเราไม่ได้ปูจริงๆนะครับนี่ไปหนึ่งหนึ่งต่อสู้กับอมัมซาไหนอมัอมซาอัมซาไม่เห็นเราก็เปิดก่อนแล้วครับนี่หน้ากากผู้เรียนด้วยลงมา้าไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องไม่ต้องยาโอเคเราก็ได้ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำคลิปหน้าก็ไลค์ไว้ก่อนแชร์ Share ด้วยเพราะว่าจะได้มีคนดูเยอะๆจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเคนะนี่อมีเคเคามีเจคเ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 คอาร์ดูครับอ่าอามซ่าถ้าเกิดคลิปนี้เสียงผมอมืถ้าเกิดเสียงแตกหรือว่าเสียงมัน,นสั่นๆต้อขออภัยนะครับ ว่าไม่รู้อยู่ดีๆมันก็สัน่นตื่นเต้นมั้งในการแพ้ชนะคนเราก็อยากคลิปเราออกมาดีใช่ไหมล่ะมันก็เป็นทุกคนแหละอยากคลิปเราออกมาดีอ่ะยกเว้นคนที่สติไม่ค่อยดีอ่ะที่อยากให้คลิปเราออกมาดีโอเคนะฮะก็อย่าลืมเดีย๋ยวผมจะให้ไอพีเซิฟนี้ไว้ข้างล่างนะครับอ <c oughs> สตาร์วินอีกแล้ว เอ้ยอะไรวะสิเราวินเชื่อนยากอันยากเชื่ออันนี้ด่านได้นี่แหละแต่ออกเสียงไม่ถูกอือืออือืออืออือหจมูกอีกสามร้อยสิบองศาเลยไหมสามร้อยเอ้ยกดไม่ติดเอยอ่าเกือบแพ้ละปุ่มกดไม่ติด ครับมาเ,เขากินก่อนโอ้ยขอความเข้า,าจะเกิดเป็นเสียงรบกวนขออาภัยนะครับปุ๊กนึงเดินสู้กับคนนี้ฟักยูแฮกมันจะแฮกเปล่าวะฟักยูแฮกหมายถึงหมายถึงจากคนที่แฮกกันเหรออ๋อแปลว่าเขาน่าจะไม่ได้แฮกชนะโอเค มามาไ่้กับผมได้นะฮะนี่สกินผมก็เป็นเนะี่ยคิปเปอร์หน้าคิปเปอร์เขียวนะี่ยคิปเปอร์แล้วก็อะไรเนะี่ยผมไม่รู้คิดได้ก็แต่งเอามาเอเซด็ดดีฮิเนมซ่าเนมซ่ามาตอนจีบสาวแล้วคลิปนี้เรามาจีบสาวดีกว่ามีอะไรเล่นละคนนี้น่าจะติดไม่ติดเพราะว่าหน้าตาไม่ได้เออยเออด จิดไม่ติดไม่น่าว่าเขาเลยทำไมอะ่ะจิบไม่ติดแล้วทำไมเฮโอเคพิวพิวไว้ท่านี้กันเนดี๋ยวเราไปจิบสาวกันดีกว่าโอเคเอา้าวเขาไ้จิบสาวนี่ว่าเป็นสกินของไอ้นี่แอดมินเป็นหุน่นโถ่เ้ยไอ้เราก็จินตนาการเห็นเขาอยู่แบบเนี้ยเขาอยู่แบบเนี้โอ้โห แล้วใครคิดมากเลยครับถ้าเกิดมองผืนผืนก็คิดว่ากำลังอไรนี่นั่นเนี่ยอ่าซีโรวินอีกแล้วกดทีเด็ดสเปนชิกโอ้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 แหลกแหลกแม่ลีโรดนีโรดช้ามาครับมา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 หนึ่งหนึ่งโอ้โอ้โอ้มีตีกลับมีตีกลับโอ้ยมาโอเคคิปเปอร์ชนะนะครับผม ในครั้งนี้ถ้าเกิดเสียงเบาขออภยัยเสียงดังขออภยัยเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับโอเคจะมาสู้กับอีกฮีโร่ฟักยูแฮกถ้าเกิดมีคำหยาบขออภัยนะครับเฮ้ยลืมกินคุกกี้ชิปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟักยูแฮกมึงใหญ่แฮกเองแล้วกัน กีก็ไม่เป็นอุปสรรคแบบโหลดด้วยมากินกูกินก,ก,ก่อนโอเคครับตอนแรกเรามีตังค์แค่หนึ่งพันบาทตอนนี้มีหนึ่งหมื่นเท่าไหร่ว,วะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนแล้วอีกร้อยนึงนะอ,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 อ่ะอีกร้อยนึงคืออะไรอ่ะอีกร้อยนึงน่าจะไอเนี่ยสกายวอร์มอ่ะไม่รู้ดิหรือว่าอะไรวะ เกียรคนวิ่งชิปมาสายแอบกันบ้างมา,มาโอ้ยตีไม่โดนบูกสองเวย้ยยชุบชุบแอบครับแอบดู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 ความเนี้ยปีมาเองเลยนี่ครับโอเคครับอยา่าครั้งหน้าเราจะมาเล่นแบบเดสแมทแบบเนี้ยแนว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 แแบบเนี้ยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอลับก่อนถ้าเกิดคุณไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้กดกระดิ่งคุณด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ถึง6กไลค์พอแบกหกไลค like, ์สอนไอ้นี่เลยดีกว่าเอ๊ะไม่สอนดีกว่าเาจะเล่นอย่างอื่นนะครับวัาานนี้ขอลับก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย